สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ The People Show ค่ะ ประจำวันเสาร์ที่ แปดพฤศจิกายนนะคะ
อืม
อยู่กับคุณเป้พานุพงษ์และดิฉันโอยดาค่ะ
ครับ ท่านผู้ชมฮะได้ไปดูโขนกันหรือยัง ที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะฮะโขนในชื่อตอนที่ว่าสัตยาพาลีโอ้โหหลายคนไปดูแล้วเนี่ยชื่นชมแล้วก็บอกสนุกมากนะครับคือต่างประเทศมีบรอดเวย์
ค่ะ ค่ะ
ประเทศไทยก็มีโขนแสงสีเสียงความวิจิตรสวยงามของนักแสดงของเสื้อผ้าของฉาก มาเต็มจริงๆครับท่านผู้ชมฮะแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปเล่าว่าโขนสนุกอะไรกันอย่างไรเนี่ยนะครับท่านผู้ชมขอนำภาพนี้มาให้ทุกท่านได้ดูก่อนเลยโดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีครับทั้งสองพระองค์นะฮะ
ค่ะ
เสด็จพระราชดำเนินทอดพระเนตรการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระพันปีหลวงนะครับตอนสัตยาพาลีทั้งสองพระองค์ เสด็จพระราชดำเนินไปเมื่อสองพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับโดยพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายธนวพัฒน์ โตกระโทกนะครับคือคนนี้เนี่ยเขารับบทเป็นองคตได้เข้าเฝ้าทูลเกล้าถวายสูจิบัตรการแสดง แด่ทั้งสองพระองค์ด้วยนะครับพร้อมด้วยเด็กชายระพีสิทธิชัยและเด็กชายชนาทิพย์เอี่ยมสุวรรณสองคนนี้รับบทเป็นองคตกุมารเข้าเฝ้าทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสูจิบัตรนะครับท่านผู้ชม จากนั้นครับพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลรองประธานกรรมการและเลขาธิการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพได้กราบบังคมทูลรายงานวัตถุประสงค์ของการจัดแสดงโขน รอบปฐมทัศน์นะฮะรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีพร้อมทั้งกราบบังคมทูลเชิญทอดพระเนตรการแสดงรำหน้าพาทถวายนะครับ โดยคณะครูอาวุโสครับรวมถึงรำอศิลวาทรำลึกพระมหากรุณาธิคุณวิดิทัศน์การจัดการแสดงโขนและการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับ
ใช่ค่ะ นับเป็นความปลื้มปิตินะคะ ของพระสงฆ์นิกรชาวไทยค่ะ ที่ได้เห็นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาตินะคะ โดยทรงให้ความสำคัญต่อการส่งเสริมเยาวชนรุ่นใหม่ค่ะ ให้ร่วมอนุรักษ์ศิลปะการแสดงอันทรงคุณค่าอย่างโขนให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทยสืบไปค่ะ
อืม ครับไม่ใช่แค่พระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ
และพระราชินีเท่านั้นที่เสด็จไปทรงทอดพระเนตรนะครับท่านผู้ชมอีกพระองค์หนึ่ง
ค่ะ
พระองค์ก็เสด็จไปชมโขนด้วยเช่นเดียวกันนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระองค์ท่านก็เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงดูโขนด้วยเหมือนกันนะครับของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะครับเรื่องสัตยาพาลี ท่านเสด็จไปเมื่อสามพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับในวันนั้นครับที่สมเด็จพระเทพท่านเสด็จนะครับ นายไพศาลล้อมทองกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพก็กล่าวถวายรายงานนะครับมีท่านปลัดกระทรวงวัฒนธรรมท่านประสบเลียงเงินนะฮะแล้วก็มีผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรมเฝ้ารับเสด็จด้วยนะครับพร้อมด้วยคุณนฤมลล้อมทองกรรมการมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพมีคุณยุติกาอิสรางกูลณอยุธยาอธิบดีกรมส่งเสริมวัฒนธรรมถวายพวงมาลัยข้อพระกรนะครับ
ค่ะและสำหรับการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพนะคะจัดขึ้นค่ะเพื่อสืบสานพระราชปณิธานและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณนะคะของเอ่อสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะที่ทรงส่งเสริมและสนับสนุนการแสดงโขนเพื่อธำรงนาฏศิลป์อันทรงคุณค่าของชาติให้คงอยู่คู่สังคมไทยค่ะมากันที่ตอนสัตยาพาลีนะคะเป็นการถ่ายทอดเรื่องราวค่ะของพาลีและสุครีพสองพี่น้องวานอนนะคะที่เกิดความเข้าใจผิดนะคะจนต้องต่อสู้กัน
อืม ครับ อ๋อ ครับ
ก่อนที่พระรามเนี่ยจะเข้ามายุติความขัดแย้งพร้อมสะท้อนแง่คิดนะคะในเรื่องของสัจจะความกตัญญูความซื่อสัตย์และความสามัคคีค่ะ
อืมคือหลายคนที่บอกนะฮะว่าคือก่อนที่จะไปดูโขนเนี่ย
ค่ะ
ตอนสัตยาพาลีอยากจะให้ได้อ่าน ได้ศึกษาว่าเอ๊ะเรื่องที่กำลังไปดูกันเนี่ยเกี่ยวข้องกันอย่างไรเนื้อเรื่องย่อเป็นยังไงเพราะว่ารามเกียรติ์เราเรียนกันตั้งแต่เด็ก
ค่ะ อ่ะใช่แต่ถ้าเราได้อ่านก่อนพอเราไปดูเนี่ยมันก็จะเพิ่มอรรถรสในการชมนะ
ถูกไหม ถูก นี่หลายคนพูดแบบเดียวกันนะฮะคือไปแบบไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เหมือนกันก็ได้ความบันเทิงความสวยงามแสงสีเสียง
ค่ะ
แต่ถามว่าเอ๊ะแล้วเข้าใจเนื้อเรื่องไหมบางทีเนี่ยถ้าเราเข้าใจไปแล้วไปดูโอ้โหมันครบรสเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไหมนะฮะซึ่งการแสดงในครั้งนี้นะฮะโอ้โหคนที่ไปดูมาก็บอกโอ้ดีมากเลย
ค่ะ อืม
วิจิตรงดงามบันเทิง รวมถึงคุณค่าทางวัฒนธรรมด้วย
ค่ะ
นะฮะอีกพระองค์หนึ่งครับท่านผู้ชมที่ท่านก็เสด็จไปดูเหมือนกันสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา ท่านก็เสด็จไปที่ศูนย์วัฒนธรรมเพื่อทอดพระเนตรการแสดงโขนนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับท่านผู้ชมอีกหนึ่งไฮไลท์เลยนะที่ที่ผมเห็นโอ้โหในโลกออนไลน์แชร์กันนะ ก็คือ ชุดฉลองพระองค์ ของพระองค์ครับท่านผู้ชมฮะเรียกว่าชุดไทยดุสิต
ค่ะ
คือชุดนี้เนี่ยนะฮะเป็นชุดไทยพระราชนิยมทรงเอกลักษณ์สะท้อนความงดงามของศิลปะไทยร่วมสมัยได้อย่างสง่างามเลยแล้วก็เป็นชุดที่เอาไว้ใส่ออกงานกลางคืน
ค่ะ
แทนชุดราตรีสากลทั่วไปเออนี่ฮะชุดสวยมากนะครับฉลองพระองค์สวยมากนะครับซึ่งภายหลังการแสดงพระองค์ได้มีพระปฏิสันถานกับคณะนักแสดงนะครับแล้วก็ทรงร่วมถ่ายรูปร่วมกับน้องโนโน่น้องโนโน่นี่รับบทองคตครับบรรยากาศโอ้โหนี่นี่นี่เป็นภาพที่โอ้หลายคนเห็นแล้วก็ยิ้มตามเลย
ค่ะ ค่ะ
เพราะเด็กก็เก่งอะ
อืม
โนโน่เก่งมากเลยเจ้าบทบาท เออต้อง
อุ๊ยตัวแค่นี้กว่าจะลำโขนได้นี่เขาต้องมีฝึกเขาเรียกอะไรฉีกขานะ
โอ้โห ฝึก ฝึกเยอะมาก
โอ้โหแบบหลายอย่างทั้งลำทั้งทุกอย่างนะคะ
อืม ยายใหม่เขาเรียนรำมา
อ้าวเหรอคะ
เออ แล้วเขาบอกว่าโขนเนี่ยยากกว่า
ยากเขาบอกเป็นยากที่สุดแล้วอะ
ยากกว่า อืม คือผสมผสานกันหลายศาสตร์อะ
ค่ะ ใช่
เนาะ
คือลำนี่ดัดมือใช่ไหมโขนนี่ดัดมือแล้วก็ดัดขาดัดหลายอย่าง
เออ แล้ว แล้วมันต้องมีเรื่องราวต้องถ่ายทอดอารมณ์
ใช่แล้ว
ของนักแสดง
แล้วแบบโอ้โหเขาแบบหลายอย่างนะ
เออใช่ นะครับ เนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมการเสด็จทอดพระเนตรในครั้งนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพแห่งการสืบสานพระปณิธานของพระพันปีหลวงนะครับ เพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยทรงส่งเสริมเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะโขนเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ
ค่ะ
อืม
และโอกาสพิเศษที่ไม่ควรพลาดเลยนะคะเพราะว่าการแสดงโขนมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพเรื่องรามเกียรติ์ตอนสัตยาพาลีเนี่ยถือว่าเป็นการแสดงอันวิจิตรงดงามนะถ่ายทอดโดยนักแสดงเยาวชนรุ่นใหม่ที่สืบสานพระราชนิทานนะคะพระราชปณิธานนะคะของสมเด็จพระพันปีหลวงนะคะให้โขนไทยเนี่ยคงอยู่คู่แผ่นดินใครที่อยากจะชมค่ะไปชมได้เลยนะคะเพราะว่าเปิดการแสดงเนี่ยให้เข้าชมได้เนี่ยนะคะตั้งแต่วันที่
ครับ อืม ครับ
หก พฤศจิกายนถึง แปด ธันวาคมเดือนหน้านะคะเอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยบัตรค่ะ
ครับ
มีตั้งแต่ราคา สองพัน บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพัน บาท แปดร้อย บาท และ หกร้อย บาท ที่สำคัญค่ะมีรอบนักเรียนพิเศษค่ะเพียง
ฮะ
สองร้อย บาทเท่านั้นนี้
โอ เยี่ยม่มากเลย
สำรองบัตรได้ที่ไหน สำรองได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ค่ะ โทรค่ะ ศูนย์สอง ค่ะ สองหกสอง สามสี่ห้าหก นะคะ หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม ค่ะ
ครับ